เคยไหมครับ แก้วที่มีอยู่เก็บอุณหภูมิไม่ได้ทำให้น้ำที่ดื่มไปมันเสียรสชาติ ไหนจะกลิ่นตกค้างเปลี่ยนเมนูทีเหม็นไปหมด แถมยังรั่วซึมเลอะกระเป๋าอีก นี่เลยครับ นี่คือแก้วน้ำ CIVAGO แก้วน้ำเซรามิก 26 ออนซ์รุ่นใหม่ล่าสุด ซับในเคลือบเซรามิกไม่ดูดกลิ่นไม่ติดคราบ รักษารสชาติเครื่องดื่มได้เป๊ะทุกแก้ว เก็บเย็นได้ถึง 24 ชั่วโมงและร้อน 12 ชั่วโมงเต็มๆกันเลยทีเดียว ฝาเกลียวซิลิโคนแน่นพิเศษบวกฝาปิดกันฝนไม่มีหกไม่มีรั่วนะครับ มีสายคล้องมือพวงกุญแจห้อยน่ารัก ใช้งานง่ายพกไปได้ทุกที่ ดีไซน์สีทูโทนโดนใจมีให้เลือกหลายสี ที่ผมชอบมากก็คือเวลาดื่มชาหรือกาแฟมันไม่มีรสเหล็กเหมือนแก้วทั่วไป เพราะซับเซรามิกมันล็อกรสชาติดีมากๆ ลองคิดดูนะครับ ถ้าซื้อแก้วดีๆสักใบใช้ได้ทุกวัน เครื่องดื่มยังอร่อยเหมือนชงใหม่ๆ ไม่ต้องซื้อแก้วพลาสติกหลายๆใบให้เปลืองเงิน แก้วเดียวคุ้ม ใช้นานเป็นปีประหยัดและดูดีในเวลาเดียวกันนะครับ หากใครกำลังมองหาแก้วดีๆใช้งานจริงจังผมแนะนำแก้ว CIVAGO รุ่นนี้คือของมันต้องมีนะครับ ผมปักพิกัดไว้ให้แล้วนะครับ กดสั่งซื้อกันได้เลยที่ตะกร้าสีเหลืองมุมล่างซ้าย สั่งซื้อก่อนของจะหมดนะครับ